สวัสดีครับ วันนี้นะครับครูก็จะมาสอนการใช้งานโปรแกรม Adobe Premiere Pro นะครับ ซึ่งวันนี้จะสอนในเวอร์ชัน 2023 ก่อนอื่นนะครับ เรามาทำความรู้จักกับโปรแกรม Adobe Premiere Pro กันก่อน Adobe Premiere Pro นะครับ จะเป็นโปรแกรมสำหรับใช้ในการตัดต่อสื่อวิดีทัศน์ทุกรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิดีทัศน์สั้น วิดีทัศน์ยาว ภาพยนตร์ ละครนะครับ และถือว่าเป็นโปรแกรมที่ได้รับการยอมรับในอุตสาหกรรมภาพยนตร์หลากหลายค่ายเลยทีเดียวนะครับ โดยในคลิปวันนี้นะครับจะสอนการใช้งานโปรแกรม Adobe Premiere Pro ในการติดตั้งโปรแกรม Adobe Premiere Pro นะครับ สามารถติดตั้งได้ผ่านการสมัคร และซื้อนะครับของ Adobe Creative Cloud ได้นะครับ ในราคาทั้งรายเดือนและรายปี ตามกำลังทรัพย์ตามที่อยากจะนำมาใช้งานนะครับ แล้วก็สามารถติดตั้งแล้วก็สามารถใช้งานในระบบคอมพิวเตอร์นะครับ โดยในปัจจุบันนะครับ โปรแกรม Adobe Premiere Pro เนี่ยสามารถทำงานร่วมกันกับแอปพลิเคชัน Adobe Premiere Pro ได้เช่นกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็เมื่อเข้ามาสู่หน้าจอโปรแกรมแล้วนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นส่วนของ New Project กับ Open Project ที่ผู้ใช้งานสามารถที่จะเริ่มต้นโปรเจกต์หรือต้องการจะเปิดโปรเจกต์ของวิดีโอที่เคยตัดต่อไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ก็สามารถกดตรง New Project หรือ Open Project ได้นะครับ ส่วนด้านขวาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการกด New File ในกรณีที่เปิดใช้งานโปรแกรมครั้งแรกนะครับ ก็สามารถที่จะกดปุ่ม New File เพื่อเริ่มที่จะตัดต่อได้นะครับ ซึ่งในวันนี้จะขอยกตัวอย่างการกด New File นะครับ เมื่อกด New File นะครับ ระบบก็จะขึ้นหน้าต่างนะครับ ในเรื่องของการตั้งค่านะครับ ในการตัดต่องานวิดีโอนะครับ ผู้ใช้จะต้องมีการตั้งค่านะครับของตัวโปรเจกต์นะครับ เราจะเรียกไฟล์สำหรับการตัดต่อ 1 หน่วยว่าเป็นโปรเจกต์นะครับ โปรเจกต์ว่าเราจะทำ project name นะครับที่มีชื่อว่าอะไรนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใส่ชื่อโปรเจกต์ในช่อง Project Name ได้นะครับ ต้องการให้ไฟล์วิดีโอนั้นจะบันทึกไว้ที่ส่วนใดนะครับ ไฟล์วิดีโอนี้หมายถึงไฟล์ที่สำหรับเป็นไฟล์ตัดต่อนะครับ สกุลที่สามารถนำไปตัดต่อแก้ไขได้ และ สำคัญมากครับคือตรง Sequence นะครับในการทำงานวิดีโอเนี่ยจะมีหน่วยหนึ่งที่จะต้องรู้จักนั่นก็คือ Sequence Sequence จะเป็นช่วงของวิดีโอนะครับที่ ผู้ใช้งานเนี่ยครับจะตัดต่อว่าเราจะตัดต่อใน Sequence ลำดับที่เท่าไหร่ในช่วงวิดีโอที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะลองสาธิตว่าผมจะตัดต่อ ในลักษณะของ Sequence 1นะครับโปรเจกต์นะครับก็จะเป็นโปรเจกต์ Test นะครับ นอกจากนี้นะครับในโปรแกรมก็สามารถที่จะเลือก footage นะครับ footage ก็คือวิดีโอที่ผ่านการบันทึกถ่ายทำด้วยอุปกรณ์สมาร์ทโฟนหรือกล้องอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับของ Adobe Premiere Pro ที่มีให้ผู้ใช้งานได้สามารถนำมาใช้ได้ฟรีสามารถเลือกได้นะครับแต่ว่าในกรณีที่เรามีไฟล์วิดีโอที่ มีไฟล์ขอโทษนะครับมีไฟล์วิดีโอที่จะต้องการตัดต่อหรือผ่านการบันทึกมาก่อนแล้วก็สามารถที่จะ กด Create นะครับ สามารถกดปุ่ม Create ตรง ด้านล่างนะครับตรงด้านล่างขวามือนะครับได้เลย เมื่อกดเข้ามานะครับก็จะเป็นหน้าต่างของตัวโปรแกรมนะครับซึ่งหลักๆที่ผมอยากจะนำเสนอนะครับก็จะมีทั้งหมด 5 ส่วนด้วยกันนะครับส่วนที่1นะครับ ส่วนที่ 1 ก็จะเป็นส่วนของ Learn นะครับ หากโปรแกรมดังกล่าวนะครับเพิ่งติดตั้งแล้วก็เป็นผู้ใช้งานแรกๆระบบจะมีหน้าต่าง Learn ที่สามารถเรียนรู้วิธีการใช้งานนอกเหนือได้นะครับส่วนที่2ครับคือส่วนของ Source นะครับ Source นี่คือเป็นส่วนของการตั้งค่า Footage ที่ Footage ภาพหรือภาพเคลื่อนไหวว่าต้องการให้มีขนาดหรือต้องการให้มีการเคลื่อนไหวหรือ Keyframe อย่างไรบ้างนะครับ ส่วนต่อไปครับคือส่วนของโปรแกรมตรงนี้จะเป็นหน้าต่างที่จะแสดงผลของตัววิดีโอขั้นพื้นฐานนะครับว่าจะให้วิดีโอนั้นแสดงออกมาเป็นภาพอย่างไรนะครับและภาพผลลัพธ์จากการตัดต่อนั้นจะเป็นยังไงและส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งคือไทม์ไลน์ครับส่วนไทม์ไลน์ตรงนี้จะเป็นส่วนที่ใช้ในการเลือกไฟล์ ในการเลือกที่จะตัด ต่อเสริมแยกนะครับเป็นส่วนของไทม์ไลน์ผมจะลองยกตัวอย่างนะครับในส่วนของการนำไฟล์วิดีโอเข้าสู่โปรแกรม นะครับวิธีการนำไฟล์วิดีโอเข้าสู่โปรแกรมเราก็ต้องมีไฟล์วิดีโอก่อนใช่ไหมครับผมจะลองเอาไฟล์วิดีโอนี้มาใส่ วิธีการใส่ไฟล์วิดีโอนะครับ มีขั้นตอนไม่ยากครับ ขั้นตอนก็เพียงแค่เอาไฟล์วิดีโอเนี่ยนะครับที่เราต้องการ จะนำมาตัดต่อเลือกไฟล์ที่ต้องการ และเราก็ทำการ ลากนะครับมาที่ตรงไทม์ไลน์ สังเกตไหมครับว่าตัววิดีโอก็จะ เป็น วิดีโอที่เข้ามาอยู่ในโปรแกรม Adobe Premiere Pro และตรงโปรแกรมก็จะสามารถแสดงผลของวิดีโอได้นะครับ โดยการกดปุ่ม Space Bar หนึ่งครั้งเพื่อให้วิดีโอนั้นสามารถเล่นได้ ทีนี้ผมจะใส่วิดีโอตัวที่ 2 เข้าไปนะครับ วิธีการใส่วิดีโอนอกเหนือจากการลากไฟล์นะครับ เข้าสู่โปรแกรม สามารถทำได้อีกวิธีหนึ่งโดยการกดไปที่ไฟล์นะครับ แล้วเลือก Import นะครับ หรือการกดคีย์ลัด Ctrl I และเลือกไฟล์วิดีโอที่ต้องการนะครับ การกด Import นะครับไฟล์วิดีโอที่ Import จะอยู่ในส่วนของตัวโปรเจกต์นะครับ ตรงโปรเจกต์นี้นะครับ ก็จะเป็นไฟล์วิดีโอปรากฏขึ้นมา เราก็สามารถกดไฟล์วิดีโอที่อยู่ในส่วนของโปรเจกต์เนี่ยนะครับ เอามาวางในส่วนของตรงไทม์ไลน์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองยกทำสาธิตให้ดู ผมกดลากค้างไว้นะครับ สังเกตนะครับว่าในส่วนของไทม์ไลน์เนี่ย มันจะมีทั้ง V1 V2 V3 A1 A2 A3 V คือวิดีโอนะครับ คือส่วนของแถบภาพ A คือส่วนของ Audio คือแถบเสียง ลองดูนะครับว่านี่ผมเอาวิดีโอ 2 ไฟล์มาต่อกัน ก็จะเป็น วิดีโอที่มีการตัดต่อ ทีนี้ผมอยากจะต้องการให้วิดีโอที่ 2 ที่ผมเอามาเนี่ยครับ มีระยะเวลาที่สั้นลงนะครับ มีเวลาที่สั้นลง วิธีการนะครับให้กดไปที่เครื่องมือ Razor Tool นะครับ หรือการกดคีย์ลัดตัว C นะครับ การกดหรือ Razor Tool ตรงนี้นะครับ การกด Razor Tool ตรงนี้นะครับ เราก็จะ เกิดไอคอนตรงเมาส์เป็นคล้ายๆเหมือนใบมีดโกน นะครับ เราสามารถที่จะเลื่อน แถบเส้นสีฟ้าตรงนี้นะครับ ว่าเราต้องการจะให้วิดีโอดังกล่าวเนี่ยสิ้นสุดที่ตรงไหน และเราก็ใช้ตัวใบมีดเนี่ยครับตัด โดยการชี้ไปที่วิดีโอที่ต้องการตัด แล้วกดเมาส์ซ้ายหนึ่งครั้ง วิดีโอจะถูกหั่นครึ่งนะครับ เป็น 2 ไฟล์ในไทม์ไลน์ นะครับ เราก็จะ เลือกได้ว่าเราจะใช้อันไหนไม่ใช้อันไหน อย่างเช่นผมจะยกตัวอย่าง อ่านตรงเริ่มต้นผมจะไม่ใช้ ผมก็จะกดปุ่ม delete เพื่อเป็นการลบทิ้งนะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือที่ถูกตัดเราก็สามารถใช้เมาส์ซ้ายครับ กดคลิกค้างไว้แล้วลาก เพื่อนำมาประกบกันได้นะครับ นี่เป็นการตัดต่อวิดีโอขั้นพื้นฐานที่ใครๆก็สามารถที่จะตัดต่อวิดีโอได้อย่างง่ายดายนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าผู้ใช้งาน Adobe Premiere Pro ได้มีการตัดต่อเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย ก็สามารถกดปุ่มไฟล์นะครับ Export และ Media นะครับ หรือการกดคีย์ลัด Ctrl M เพื่อที่จะทำการ Export ตัวไฟล์วิดีโอดังกล่าวให้เป็นไฟล์สกุลเฉพาะของ MP4 หรือไฟล์วิดีโอที่สามารถนำไปเผยแพร่ตามสื่อต่างๆ หรือแหล่งต่างๆได้นะครับ โดยการ Export นะครับ เราก็จะกดไปที่ Export ได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะกด Export นี้ เราสามารถที่จะตั้งชื่อไฟล์นะครับ file name และสำคัญมากครับคือตรง Format ในการเลือก Format นะครับ แน่นอนครับว่าในวิดีโอเนี่ยจะมีประเภทของไฟล์หลากหลายไฟล์มาก ขึ้นอยู่กับว่าวิดีโอที่เราต้องการเนี่ยจะนำไปเผยแพร่หรือนำไปใช้ในคุณสมบัติหรือวัตถุประสงค์ใด แต่ส่วนมากแล้วเราจะเลือก Format เป็น H264 เพื่อให้ไฟล์ตัวนี้ครับเป็นสกุล MP4 ที่สามารถนำไปใช้ในสื่อทั่วไป เช่น การนำไปลง YouTube หรือการนำไปลงในสื่อ Facebook โซเชียลออนไลน์ได้นะครับ แล้วก็กด Export ระบบก็จะทำการ Export วิดีโอนะครับ โดยระยะเวลาในการ Export วิดีโอขึ้นอยู่กับปริมาณคลิป ปริมาณเวลา และปริมาณ footage วิดีโอที่นำมาใส่ ยิ่งมีรายละเอียดมาก ยิ่งมีข้อความเยอะ หรือยิ่งมีเอฟเฟกต์ลูกเล่นที่สูงเท่าไหร่ ก็จะทำให้การ render นั้นมีระยะเวลาที่นานยิ่งขึ้นนะครับ นี่ก็จะเป็นการใช้งาน Adobe Premiere Pro ขั้นพื้นฐานนะครับ ในโอกาสหน้านะครับ ก็จะมาสอนในเรื่องของการใส่ เสียงเพิ่มเติมนะครับ การใส่ข้อความ รวมถึงการใส่ลูกเล่น Transition ต่างๆ ที่ผู้ใช้งานสามารถนำไปเรียนรู้และเพิ่มลูกเล่นให้กับวิดีโอ ให้วิดีโอของเรานั้นมีความโดดเด่นและน่าสนใจยิ่งขึ้นนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Channel YouTube ของพวกเรานะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ